หลังจากคลิปที่แล้วที่เราไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์จังหวัด Udonthani นะคะ ทางไร่สีสันก็อยากจะชวนเที่ยวชมศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนจังหวัด Udonthani แต่ก่อนอื่นขอเรานั่งพักสบายๆจิบชาที่ร้านชาผิงอันนี้ก่อนนะคะ มีเมนูหลากหลายให้เราเลือกนะคะ ทั้งชากาแฟเย็นและร้อน ทางร้านชาผิงอันเขามีบริการให้เราเลือกชาได้ตามที่เราต้องการนะคะ ทดสอบดมกลิ่นได้ค่ะ
หอมหมื่นลี้หอมหอมหอม
ตัวขายดีจะเป็นหอมมะลิกับยอดน้ำค้าง
ดมยอดน้ำค้าง
ยอดน้ำค้างเหมือนกัน
ค่ะกัน
แล้วก็มีขนมเค้กอร่อยๆไว้ให้เราเลือกทานกับชากาแฟด้วยนะคะ ไปชำระเงินกันก่อนค่ะ ไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องๆเขาจะมาเสิร์ฟที่โต๊ะให้ค่ะ ชมบรรยากาศพลางๆไปในร้านผิงอันนะคะ มีที่นั่งให้เราเลือกหลายรูปแบบเลยค่ะ เลือกนั่งได้ตามสบายเลยนะคะ พอดีเคยดื่มชาอูหลงหอมหมื่นลี้มาแล้ว วันนี้ก็เลยอยากจะลองชาร้อนอูหลงยอดน้ำค้างดูบ้างค่ะ ที่น้องเขาแนะนำคือรสนุ่มไม่เข้มมาก ชุ่มคอมาลองกันดูนะคะ ทานคู่กับ white choc cake เข้ากันดีเลยค่ะ อีกเมนูที่ร้านผิงอันแนะนำจะเป็นชาจีนน้ำผึ้งมะนาว มีไข่มุกกลิ่นดอกไม้รสเปรี้ยวๆ ชื่นใจดีค่ะ นั่งพักจิบชากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนเยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนกันค่ะ ลืมสวมหน้ากากกันนะคะ ที่นี่เขามีขายเป็นของที่ระลึกด้วยค่ะ เดินเข้าไปจะเป็นการออกแบบตกแต่งแนวสวนจีนที่รายล้อมด้วยสระบัวและบ่อปลาคาร์ฟจักรพรรดิสามารถให้อาหารปลาได้นะคะ เขามีอาหารปลาจำหน่ายค่ะ พอเห็นคนเดินมาก็มารออาหารกันใหญ่เลยนะ เด็กกลุ่มนี้ขี่จักรยานจากบ้านมาเที่ยวกัน สนุกสนานให้อาหารปลากันใหญ่ ส่วนย่าๆจากไร่สีสันเขาเดินต่อไปชมพิพิธภัณฑ์คุณธรรม ตามมาเลยค่ะ
ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์คุณธรรมของศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะคะ มีประเพณีต่างๆ วัฒนธรรมต่างๆของคนจีนนะคะ ก็อยากเรียนเชิญนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมหรือมาถ่ายรูปได้ที่นี่ค่ะ
ค่ะ ลงทะเบียนเข้าชมนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นบนกันก่อน ที่ได้บอกเล่าถึงเรื่องราวของคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัด Udonthani เมื่อกว่า 120 ปีที่ผ่านมา เรื่องราวของธุรกิจการค้า การศึกษา และการรวมตัวของ 9 องค์กร 11 ตระกูลแซ่ อ่านตามนี้เลยค่ะว่ามีตระกูลแซ่อะไรบ้าง หลายท่านอาจจะมีแซ่ตามนี้ด้วยนะคะ อีกยังเล่าถึงความเป็นมาของเทพเจ้าปู่ย่าที่ศรัทธากว้างขวางของชาวอุดร แล้วก็เรื่องราวสาระน่ารู้ของประเพณีการไหว้8ครั้งของชาวจีน ได้ความรู้หลายๆอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อกันไปชั้นใต้ดิน ตามมาเลยค่ะ ชั้นใต้ดินจะจัดแสดงเรื่องราวของขงจื๊อ ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของชาวจีนนะคะ
ถูกต้อง หลักของสากลก็คือจริยธรรม และเป็นหลักเดียวกับหลักของครอบครัว และประเทศชาติ จริยธรรมเป็นสิ่งที่ค้ำชูวิถีของสังคม
ปัญหาจะได้รับการแก้ไขอย่างไร
ขอเรียนถามท่านทั้งหลาย ปัญหาโจรผู้ร้ายนั้นเกิดขึ้นจากปัญหาอะไร ต้องเมตตาธรรมอันสูงส่งเช่นขอแห่งนี้ความสูงชีวิต ไฉนจึงต้องลงเอยเช่นนี้ด้วยกันบางคนจึงเป็นโจร แต่บางคนพลีชีพเพื่อเมตตา
เดินเยี่ยมชมชั้นใต้ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นบนกันค่ะ ก่อนออกก็มาสมทบทุนพิพิธภัณฑ์นะคะ ไว้ทำนุบำรุงไว้ให้ลูกหลานเราดูสืบต่อไปค่ะ ออกมาด้านนอกเราก็จะเจอสวนนะคะ ตกแต่งด้วยไม้มงคลต่างๆ อย่างเช่นต้นเครามังกร ต้นหลิว ไผ่ดำ ประทัดจีน โป๊ยเซียน แล้วก็เทียนหอม เราจะเดินต่อไปอาคารเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาค่ะ เดินออกมาข้างนอกสวนที่เป็นสวนต่อนะคะ เราก็จะเห็นประติมากรรมนูนสูงที่บอกเล่าเรื่องราว ตำนานสุดยอด 24 กตัญญูของแผ่นดินจีน อ้าว เดินมาเจออะไรคะ อ้อ ห้องสาธิตชงชา เดินเข้าไปดูกันเลยค่ะ
วิธีชงชา
ชงชาจีนแบบโบราณตัวนี้จะเป็นชาใบเดียวค่ะเราจะชงชาแค่ใบเดียวค่ะเพราะว่าตัวนี้มีรสชาติขมตัวนี้เป็นลาเวนเดอร์ค่ะอันนี้หมื่นลี้ค่ะอันนี้เป็นกุหลาบอันนี้เป็นหลงจิ้งค่ะแล้วก็
อะไรนะคะ
หลงจิ้งค่ะ
หลงจิ้ง
ค่ะอันนี้ก็เป็นเก๊กฮวยผสมมะนาวค่ะ
อืม
ชาหลงจิ่ง เป็นชาสำหรับจักรพรรดิและชนชั้นสูงเมื่อสมัยโบราณนะคะที่ใช้ดื่มกัน เดี๋ยวเราจะมาลองดื่มตัวนี้กันค่ะ ชงชาให้อร่อย อุณหภูมิน้ำร้อนจะอยู่ที่ 85 องศานะคะ
จะล้างก่อน
ค่ะ ล้างน้ำที่หนึ่งนะคะ
น้ำที่ 1 เป็นการกระตุ้นชาและปรับอุณหภูมิของแก้วชาด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็นการปรับอุณหภูมิแก้วนะคะน้ำแรกตัวนี้
การชงชาในน้ำที่2นี้นะคะ เราสามารถดื่มได้แล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังไม่อร่อยเท่าน้ำที่3เชิญดื่มค่ะ การชงชาในน้ำที่3จะได้ความเข้มข้นของชากำลังพอดี ชาที่รสชาติดี จึงนิยมในน้ำที่3นี้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำที่3ค่ะ รสชาติดีหอมชื่นใจ ชาหลงจิ่ง
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นถ้วยชาอีกแบบหนึ่งค่ะเดี๋ยวลองชิม
ทำไมเป็นสูงคะ
อันนี้เอาไว้ดมกลิ่นชา
อ๋อ
ก็คือเราจะเทชาลงในแก้วใบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เวลาเราจะเสิร์ฟเราจะคว่ำชานี้แล้วก็ให้ลูกค้าดึงขึ้นมาค่ะแล้วแก้วตัวนี้ก็จะเปล่าแล้วก็สามารถดมกลิ่น
ค่ะ
ป้าๆสงสัยกันมาก ลูกๆเลยสาธิตชงชาแบบถ้วยสูงนี้ให้ดื่มค่ะ เป็นความรู้ใหม่แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้ดื่มชาในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวจะเอาถ้วยชาสูงคว่ำลงไปในถ้วยชาอีกถ้วยหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะ รอสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เชิญดื่มได้เลยค่ะ
ก็ดึงแก้วชาตัวนี้
ดึงแก้วชา
นี่นะคะ ช่างภาพเอามั่งนะคะ อันนี้ จะเอามาดมค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ เป็นเหมือนในลักษณะของการกักเก็บกลิ่นนะคะ อรรถรสของกลิ่นค่ะ ทีนี้มาอรรถรสของรสชาติชานะคะ ดื่มค่ะ โอ้มีความสุขมากเลยค่ะ ในยามอากาศหนาวฤดูหนาวนะคะ เราได้ชาอุ่นๆร้อนๆ ถ้ามีขนมอีกสักก้อน เยี่ยมไปเลยค่ะ <laughs>
หลังจากได้ชมการสาธิตการชงชา และได้ดื่มชารสชาติดี อย่างอู่หลงโสม และก็ชาหลงจิ่ง เราก็มาเดินดูในห้องข้างๆ ซึ่งได้จัดแสดงบรรยากาศของโต๊ะในการดื่มชา และผลิตภัณฑ์ชาต่างๆที่มีจำหน่ายในห้องนี้นะคะ ทางไร่สีสันก็ได้อุดหนุนชาไป 2-3 ชนิดนะคะ เพื่อไปชงดื่มค่ะ ก็ขอขอบคุณน้องๆนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อ้อ คลิปนี้เราได้มีการถ่ายทำก่อนที่จะมีการระบาดใหม่ของโควิดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ